ท่านสาธุชนมุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็มาคุยในรายการของวันที่18ธันวาคมต่อไปเพรเรื่องยังไม่จบคือนิมิตนีดด่ดีคุ้มได้หลายวันวันที่พูดนี่เป็นวันเป็นวันที่20่ธันวาคม25ง1ัีเอ, <c oughs> อพูดั้งตอนที่แล้วมา นางฟ้าประทูเธอก็ทาบถามเทงเรื่องรัชเทราชาเทวธิตานางเทพธิดาเข้าตอกแต่ว่าตอนนี้ให้ชื่อว่านางฟ้าหมอดูสำหรับเรื่องราวของนางฟ้าหมอดูในเทิ่ยงว้นิดหนึ่งก่อนเอาเรื่องราวของรัชะเทวธิดามาพูดกันก่อน ราะว่าเป็นนางฟ้าตัวอย่างในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาเรื่องของเธอมีอยู่ว่าเธอเป็นลูกคนจนไปรับจ้างเฝ้าไร่อ้อยของเจ้านายนำเอาเข้อตอกไปเพื่อจะกินเขาก็คิดว่าในตอนเช้ากว่าคงจะคนจะไปส่งอาหาร <c oughs> ถ้าก็ส่งสายไปเราก็หิวนำข้าตอกที่ไม่มีน้ำกะทิไปเพื่ออยากกินแต่ก็เป็นการวันนั้นเป็นเวลาพอดีที่พระมหาไรกศรพพระสาวกองค์สำคัญขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกจากนิโรทสมาบัติและออกจากนิโรทสมาบัติในบรรดาท่านพุทธบริษัท เข้าสมาบัติหลายวันออกก็ไม่เป็นตามเวลาที่เขาบินาบตาดกันอายสายไปไปบินาบาตไม่ทันเขาก็ต้องนั่งใช้ทีิพยจักุยานว่าเราจะไปรับบาตรที่ไหนใครจะให้เราวันนี้เวลานี้พระอื่นเขากลับจะบินาบาดหมดแล้วมันสายแล้ว สาวกองทคพขันเของคทุมเ,เด็จพระบัทีแก,ก้วก็ทราบว่าหญิงสาวน้อยสาวรุ่นรุ่นนะความเป็นสาวยังน้อยเธอเฝ้าไร่อ้อยอยู่ที่ตรงโน้นเธอมีข้าตอกไม่มีน้ำกะทิตุนึ่งขันเพื่อจะมากินเวลาเช้าแต่ถ้าว่าถ้าเราไปบิน้บาทเธอพร้อมจะถวายจะได้มีการทำบุญ ความจริงไม่ตั้งใจจะเบียดเบียนต้องดูก่อนว่าถ้าเขาให้แล้วเขาเดือดร้อนไหมก็ทราบว่าการให้แล้วเรื่องอาหารเขาไม่เดือดร้อนแต่ท่านจะทราบหรือเปล่าว่าให้แล้วท่าจะตายอาจจะทราบตึงตึงตั้งใจมาโปรดคนนี้มาโปรดมาโปรดโดยตรง เมื่อเหาะมาในอากาศใกล้จะถึงก็ลงเดินเหาะให้ชาวบ,บ้านเห็นไม่ได้เป็นการสแสดงปฏิหารคนจะติเหาะเมื่อเธอเห็นเข้าเธอก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนจนบางโอกาสที่เราเห็นพระแล้วก็ไม่มีของถวายไม่ได้ทําบุญกับเขาบางโอกาสที่เรามีของแล้วก็ไม่เห็นพระเราคนจนหาพระยาก วันนี้เรามีเข้าตอกด้วยที่พระท่านก็นมาด้วยขอถวายพระเถอะตอนสายมันสายมันจะหิวขึ้หน่อยเขา,าให้อาหารให้ช้าไปก็ไม่เป็นไรพอทนได้เธอก็นำข้าวตอกไปนั่งกระย่งพนมือกล่าววาจาว่าเขาหยุดก่อนเิอเจ้าข่าพระสารีธรรพระมหารกรกศบท่านก็นหยุด จุดแล้วเธอก็เดินเข้าไปใกล้น้อมเขาตอกก็ถิวายค่อยๆบรรจงเขาตอกเทลงในบาบเขาวราหายก็ศพบเมื่อเทเธอเสร็จแล้วก็นั่งกระโยงพปนมมือด้วยความเคารพกล่าววาจาว,ว่าทำรรใดที่พระคุณเจ้าเห็นแล้วขอฉันเห็นทำนั้นด้วยเธอเจ้าข้าพระมหาากระสบก็ให้พรว่าเอวังโหตุ ต้องแปลเป็นยังความตามภาษาไทยว่าเธอปรารถนาสิ่งใดค่อยได้สิ่งนั้นสองความปรารถนาเพียงเท่านี้แล้วพระมหาก็ศกก็หลิกไปเธอดีใจที่ได้ทําบุญขณะที่เดินออกไปความจริงมันมีงูงูเห่าตัวหนึ่งเขาไม่บอกว่าเหา่าเขาบองูพิษร้ายมีงูที่มีตัวพิษร้ายอยู่ตัวหนึ่งมันนอนอยู่ที่ตรงนั้น พระบาทก็ศพมายืนอยู่มันฉกกัดไม่ได้เพราะติจีวรสาวน้อยเดินออกไปเธอเดินด้วยความสงบงูก็ไม่ตกใจแต่ว่าพอใส่บาตรแล้วพระพระ,พระหาก็ศกลับข้างความดีใจที่เธอได้ทําบุญที่เรากล่าวาว่ามีปีติในการทําบุญคําว่าปีติแปลว่าอิ่มใจชื่นใจ ก็ดีใจก็กโดดโลดเต้นเสียงก็ตึบตับตึบตับตึบตับเจ้างูมันตกใจผองก็เขาไม่เห็นเขามัาก็ฉกกัดเธอก็ล้มลงถึงกับความตายเพราะการทําบุญของเธอในชีวิตมีครั้งเดียวในชีวิตแต่ว่าถือว่าจะมีครั้งเดียวแต่ว่าคือเธอตายด้วยกําลังขอมบุญจริงๆนั่นคือจิตใจจับบุญเต็มอัตราคือมีปีติเต็มที่ ถึงกับกระโดดโลดเต้นก็เลยไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ช่้นดาวดึงสถรีวันโลกมีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารรอบบวิมานของเธอก็มีขันทองคำเต็มไปด้วยเขาตอกทองคำห้อยเต็มไปหมดนี่ระบรนดาเทพุทธบบริสั์ตามที่นางฟ้าประทูเธอบอก ว่าการที่เห็นหม้อของเธอก็ดีเห็นเป็นโตของเธอก็ดีที่เป็นตรงคำประดับเพชรห้ยรอบวีมานก็เพราะว่าเธอถวายสังฆทานหลายครั้งราชชาเทวีดาถวายครั้งเดียวก็มีรอบวีมานเหมือนกันเป็นของอัศจรรย์ในเมืองสวรรค์ต่อไปนี้ก็มาคุยกันถึงนางฟ้าหมอดูนางฟ้าคนที่สาม เธอขยับเข้ามานางฟ้าปลาทูก็ถอยไปจบเรื่องของเธอแล้วเข้ามาเธอก็กลับเธอถามคันแรกก็คำแรกว่าจำฉันได้ไหมเลยตอบเธอแบบสปรยกเ <c oughs> วลานี้ฉันยังเป็นคนจำเธอไม่ได้ ถ้าฉันเป็นทวรดาอาจจะจำเธอได้เพราะเธอสวย <c oughs> เธอก็ยิ้มเธอก็บอกว่าชอบพูดล้อบแบบนี้อยู่เสมอในสมัยที่ฉันยังไม่ตายก็ชอบพูดแบบนี้ชอบพูดว่าเวลานี้ฉันแก่แล้วถ้าไม่แก่ฉันอาจจะแต่งงานกับเจ้าสาวสักพันคนในคราวเดียวกันซึ่งชอบพูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ก็ล้อเล่นให้เกิดความสนุกเธอก็ตอบว,ว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์ฉันเคยทำบุญกับท่านและก็เคยเจริญก,กรรมฐานกับท่านแต่ว,ว่าการเจริญก,กรรมฐานของท่านใช้หลายวัดฉันศึกษาวัดต่างๆมาก่อนหลายวัดฉันชอบเจริญสมาธิ แล้วก็ต่อมาเมื่อ,อาข่าวของท่านแปลกฏขึ้นฉันก็นเลยไปฝึกซื่อศึกษาที่ท่านด้วยแต่ผลที่การเจริญินสมาธิอยู่เรื่อยๆมีผลอย่างหนึ่งนั่นคือได้ทิพยักุญญาณในความจริงคำว่าทิพยักุญาณจะไม่สามารถจะแจมใสเท่าพระอรหันท่านนั่นก็ไม่เป็นไร ก็พอใช้ได้ตามสมควรแล้วก็เลยทำทำกรรมาฐานเรื่อยมาจิตเป็นสุขความจริงทิุญ,ญานี้ช่วยจิตเป็นสุขมากวันไหนถ้ามีการแห้งแรงทางใจเกิดขึ้นหรือหงอยเหงาทางใจเกิดขึ้นความหกถูหกถูทางใจเกิดขึ้น,น,ก,น,ก,ก,ก,นก็ใช้ทิุญ,ญานเป็นเครื่องปลอบ ก็หมายความมหาทางเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพรมเห็นพระแล้วก็คุยกับท่านท่านก็คุยด้วยฉันก็คุยกับท่านสร้างความเพลิดเพลินเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรมก็ดีพระก็ตามท่านไม่คุยเรื่องอกุศลท่านคุยเฉพาะสิ่งที่เป็นกุศลเสมอ <c oughs> อะไรที่บกพร่องอยู่ท่านเตือนถ้าเตือน เธอให้ปฏิบัติตามแบบง่ายๆฉันก็ทำตามท่านถามเธอว่าเวลานี้เธอเป็นนางฟ้าของสวรรค์ชั้นไหนเธอตอบว่าฉันอยู่ชั้นยามาค่ะที่ตกใจที่ตกใจเพราะว่าผู้หญิงดีกว่าเรา <c oughs> เราจะเป็นคนดอกเด็ก ดอกแดกปวดท้องเสียดท้องอืดอยู่ทุกวันอาการร่างกายเครียดขึ้นทุกวันไม่มีทางดีขึ้นเวลานี้เธอละร่างกายไปแล้วแล้วก็ไปอยู่สวรรค์ชั้น,นดาวดึงกันบ้างชั้นยามากันบ้างร่างกายขาของเธอทั้งหมดไม่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดจั้ดับแรกเป็นสาวขนาดไหนก็เป็นสาวขนาดนั้น รูปร่างหน้าตาเพียงไงก็เป็นอย่างนั้นตลอดมีแต่การรุ่งโรจน์สวยงามมากขึ้นถ้าบุญบารมีเพิ่มเอ้เราเองนี่ยำแย่แก่ลงทุกวันกระสายก็ใช้ไม่ค่อยได้ทุกวันงานก็นหนักจึงอยากจะเลิกงานอยากจะพักทุกอย่างเสียหมดแต่ก็พักไม่ได้เพราะมีกฎจำกัด กรวมความว่าก็ตามเรื่องทำราวมันเป็นกฎคุ้กรรมเกิดมาชาตินี้ก็ให้เป็นเป็นหนึ่งชาติมันจะอยู่ไปเท่าไหร่ก็เชิญมันอยู่ไปตามชอบใจของมันมันจะมีทุกขเวทนาขนาดไหนก็เชิญเป็นไปตามชอบใจของมันแต่ก็พยายามรวบรับการงานให้แล้วแล้วเร็วที่สุด ก็อยากจะทำเฉพาะงานภายในคือสอนกรรมฐานเพราะจิตเป็นสุขอย่าบ่นเลยนะคนแก่มาที่กี่บน่นเขาเล่าเรื่องเราของเธอต่อไปจังได้ถามเธอว่าอยากจะดูวิมานวิมานของเธอสวยไหมแต่ความจริงวันดาท่านพุทธบริษัทนางฟ้าคนนี้มีเครื่องแต่งกายแตกต่างกันในข้าสองคน นางฟ้าสองคนที่ที่พูดมันแล้วคนแรกนางฟ้าปูทะเลเทเธอมีคือมีพื้นผ้าประดับกายสีเขียวอ่อนสวยเย็นตาแกลวพลาเป็นยับสวยงามมากร้าพูดนี้เธอก็ยิ้มหน้ากูจะยิ้มอดแล้วต่อไปมานางฟ้าบัทู เธอแต่งกายชุดแต่งกายของเธอมีสีเหลืองทั้งนี้เพราะอะไรเธอบอกมาเดี๋ยวนี้เธอบอกว่าพระจิตใจจับพระสงฆ์องค์นั้นพระสงฆ์องค์นั้นท่านมีสีเหลืองคือผ้าของท่านเหลืองเธอตอบตอบไปนิดหนึ่งเธอไม่ทราบรว่าพระสงฆ์งนั้นเป็นพระที่มีความสําคัญ ก็ถามเธอว่ามีความสำคัญขันข้นไหนขั้นฌานโลกีหรือเธอตอบว่าไม่ใช่ถามว่าเป็นโลกุตระหรือเธอก็ยิ้มถ้าไม่ใช่ฌานโลกีก็เป็นฌานโลกตระเทถามต่อไปเธอก็สันน้าเธอบอกว่าห้ามถามชั้นไหนไม่บอกบอกอย่างเดียวว่าไม่ใช่ฌานโลกีอยู่แถวไหน เธอตอบว่าไม่บอกตะวันออกก็ได้ hey. ลองเล่นกับนางฟ้าดู <c oughs> ถามว่าอยู่แถวไหนเธอบอกก็ไม่บอกตะวันออกก็ได้เลยสงสัยว่าอาจจะอยู่ทางทิศตะวันออกพระองค์นี้เป็นพระด,ดีจริงเป็นพระที่มีความฉลาดมากอาจจะมาก็โคโมธนาในความฉลาดของท่าน ที่ท่านเป็นหมอดูคนชอบหมอดูเวลานี้ใครเป็นหมอดูก็ถ้าคนไหนเป็นหมอดูคนนั้นมีเสน่ห์มากคนชอบมากคนไปมาแตบพระองค์นี้ก็ฉลาดแถมให้นึกถึงท่านนี่สำคัญมากการนึกถึงท่านท่านบอกจะช่วยได้ไง่ายๆมีอะไรเกิดขึ้นอุปสรรคเกิดขึ้นอาศัยใจต่อใจประสานกัน อย่างนี้มันไม่ใช่การมาดมพ,พระท่านก็แก่แล้วคนที่ถูกแนะนําก็แก่แล้ว <c oughs> เป็นการแนะนําที่จะหลาดให้เจริญสังขารรสติกรรมฐานอย่างง่ายๆไม่ต้องชมความฉลาดของพระองค์นี้ขอชมจริงๆอยู่ที่ไหนก็ช่างเพื่อนฟังเทพก็โปร,ปรดทราบว่าผมโมทนาในความดีของท่าน <c oughs> รู้สึกขอบคุณท่านที่ช่วยกันจันรวมพระพุทธศาสนาในการเป็นหมอดูดึงคนให้เกิดศรัทธาได้ดีแต่ว่าอาตมาไม่ไหวนะได้แต่เป็นหมอดูดูว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าจะให้พยายกรณ์น่ะไม่ไหวก็ถามเธอต่อไปว่ามิมายของเธอแต่ขอโทษ เครื่องประดับงนางฟ้าชั้นยามานิสัยขาวเป็นแก้วแพรวพราวทั้งตัวเหมือนกับวิหารแก้วหรือว่าขอโทษเหมือนกับบรรดบแก้วหรือวิหารร้อยเม็ดเธอวิมัยของเธอก็เลื่องเข้ามาวิมัยของเธอเลื่องมาวิมัยของเธอก็ขาวใสเหมือนกันแพรวพราวเป็นเป็นเพชรเป็นยับเต็มหลังไปหมดวิบานใหญ่ แต่วิมานของเธอมีวิมานแถมวิมานหลังใหญ่ก็มีเปวิมานหลังย่อมย่อมเดือสองหลังคล้ายๆสถานที่น่งเล่นเธอคงทำบุญไว้มากเธอก็ตอบว่าใช่สมัยที่เป็นหมอดูชอบเป็นหมอดูทางในฉันเอาคนนั้นแม่เจอเจอตัวดีเขาแล้วเคยใช้ทิพยานดู เรืการใช้ทิพยานดูนี่มีประโยชน์มากเพราะตอนเช้าก็ต้องคุมอารมณ์ของนิวรณ์ไม่ให้นิวรณ์กกนใจท่านช้าตู่เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วพับก็ต้องจับจิตไล่นิวรณ์กันทันทีถึงกระนั้นมันก็อดกวนใจไม่ได้แต่กวนใจไม่ได้นานขับนิวรณ์กลับวไปให้จิตใจผ่องใสไว้เสมอใครถามอะไรตอบได้ทันที เมื่อขับทีวอนไปแล้วสิ่งที่จับประจําอยู่ก็คือพระพุทธเจา้ากับครูบาอาจาเขาเทวดาและภรมนลายที่ท่านเมตตา <c oughs> <c oughs> กรุมความว่าจิตเป็นสมาธิเป็นพุทธานสติด้วยสังขานุสติด้วยเป็นเทวตานุสติด้วยเป็นประจํากําลังเธอจึงสูงก็เลยถามเธอว่าอะไรนะที่มันห้อยๆอยู่รอบรอบวิมาน รากดวองแล้วเมื่อถังตักน้ำแต่ถังมันก็เป็นเพชแรแพรวพ่าวอันนี้ไม่ใช่ของคำเป็นเพชแรแพรวพ่าวปัยับแต่ของที่ใส่ข้างบนก็เป็นเพชรสูงขึ้นสวยมากรอบอิมานเธอก็บอกว่านี่คือทาการถวายสังฆทานที่พระคุณเจ้าจัดให้ใส่ถัง ทางนั้นก็นเลยมาห้อยรอบๆวิมานของฉันถามว่าเธอถวายสงฆทานแบบถังๆนี่กี่ครั้งมันยิ่งมากมายแบบนี้แต่ถังเวลานั้นสวยมากไม่เหมือนถังที่เขาคิ้วถวายสงฆทานทางนี้คิ้วถวายสังฆทา,งนา,งานเป็นถังเก่าของก็ในกระดุมมมมัวแต่นี่ทุกอย่างเป็นเพชรหมด ของข้างในก็เป็นเพชรแพรวพราวเป็ยับมืแสงออกสวยมากเธอก็ตอบว่าการถวายสังฆทานจริงๆไม่เกินสิครั้งเฉพาะสังฆทานถังเพราะเวลานั้นสังฆทานถังร้อยบาทยังไม่มีมีแต่สังฆทานทังทานถัง500บาทเงิน500บาทมันก็หาได้ยากแต่เวลาใครเข้ามาดูให้บริการ เขาให้ก็เก็บไว้ไว้ถวายสังฆทานบ้างไม่ใส่บาตรบ้างเวลาพระแดงไข่ข้องอะไรขึ้นมาก็ทําบุญกับพระบ้างทุกอย่างที่ได้มาทั้งหมดก็ใช้สมเด็จการคือกินใช้เองตามความจําเป็นไม่เก็บกักไว้แต่เก็บกักไว้บ้างเพียงแค่ยารักษาโรคป้องกันการเจ็บป่วยนอกนั้นก็ทําบุญหมดถ้คิดว่า เราต้องตายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนจะตายก็เห็นวิมานที่ชั้นยามานิกรถามพระถามเทวดาท่านว่าคนอย่างฉันถ้าตายจากความเป็นคนจะไปอยู่ที่ไหนท่านก็เชื่อดูวิมานหลังนี้วิมานหลังนี้มันเกิดก่อนฉันตายมาก <c oughs> พอฉันได้ทิพยญญานฝึกได้แล้วแล้วมาที่นี่ได้อาศัยมโนยิทธิมาที่นี่ได้ฉันก็เห็นวิมานหลังนี้แล้ววิมานหลังนี้ว่างจากเจ้านายแต่ว่ามีคนอยู่นั่นคือบริวารถามว่าบริวารของเธอมีเท่าไหร่ก็ตอบว่าเวลาเป็นบริวารของฉันเวลานี้มีสี่พคนเป็นนางฟ้าทั้งหมด เธอบอกให้ดูบริวารเขาเถอแล้วก็เห็นทุกคนน้าสงบสงัดก็ถามว่าเขานั่งเงียบเงียบเขาทำอะไรกันเธอก็บอกว่าวิวาตรบริวารทั้งหมดนี้ทำสมาธิก็ถามว่าเธอมีวิมานทำไหมมีวิบริวารทำไหมกันนะในเมื่อเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาก็ตามเป็นพรหมก็ตามไม่มีงานจะเพึงทำถ้ามีบริวารก็ไม่ได้ใช้ บริวารทุกคนต่างคนต่างนั่งหลับตาอย่างนี้ก็ถือว่ามีบริวารต่อไม้จะดีกว่าเรานั่งขี่บันต่อไม้ได้เือก็หัวเราะเธอบอกว่ามันเป็นระเบียบของสวรรค์ในเมื่อมาเห็นก็เห็นบริวารเต็มแล้วก็ถามว่าวิมานบริวารพวกนี้มาจากไหน เลยก็ตอบว่าบริวาลพวกนี้เป็นคนที่เคยเจริญสมาธิเคยให้ทานเคยรักษาสิงเคยฟังเทศแต่ว่าขาดการสร้างวิหารทานคนประเภทนี้มีมากในเมื่อไม่เคยสร้างวิหารทานวิมานของตัวเองก็ไม่มีอยู่ก็ต้องมาอยู่ร่วมกันแต่คำมาบริวารนี้ก็ไม่ไดทัดรับใช้ถือว่าเป็นเพื่อนแก้เหงาดีกว่า รวมความ,มาบุญบาร,รมีของเธอบรรดาท่านผู้ฟังรู้สึกว่านางฟ้าหมอดูนี่เธอเป็นหมอดูก็ถามเธอต่อไปว่าการเป็นหมอดูของเธอไม่ประโยชน์อะไรบ้างเธอบอกว่าทำจิตให้ผ่องใสตลอดเวลาอารมณ์เป็นสุขก็ถามว่าเวลานี้เธอมานั่งในกลุ่มของคนที่มีบาูุเบื้องหลัง ซึ่งมีนางยักษสนีคุมอยู่ข้างหลังแต่ความจริงเขาไม่ได้คุมอยู่เขาแดงเป็นภาพเป็นนางยักษสนีแต่ความจริงไม่ใช่นางยักษินีเป็นภาพแทนแสดงการว่าทุกคนยังมีบาปอยู่ข้างหลังถ้าพลาดจากสวรรค์มาอะไรลงไปเกิดในมนุษย์ก็ต้องเลงลงเลยถึงไปถึงอบายภูมิเธ่ก็ต่อว่าบาปเก่าๆมันมีอยู่ ก่อนที่จะมีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาจริงๆความจริง,รงพ่อแม่ก็เป็นคนของพระพุทธศาสนานับถือพุทธศาสนาในการนับถือในระหว่างนั้นมันก็ไม่แน่นักที่ว่าไม่แน่เพราะอะไรเพราะว่ากำลังใจว่าตามว่าอะไรว่าตามกันท่านบางท่านผู้บาอาจารย์บางคน พระบางองค์บางทีท่านก็ไม่เข้าใจในพระพุทธศาสนาบาปปานาธิบาเฉันก็เคยทำอาทนาทานมีบ้างตอนเด็กๆเล็กๆน้อยๆกาเมสุมเมชาจารย์ขอผ่านไปไม่มีไม่เคยแย่างสามีพัญญาของใครถามว่ามีสามีหรือเปล่าเทวดอกว่ามี ถามเธอว่าก่อนมีสามีมีสามีพิเศษหรือเปล่าเธอยิ้มเธอถามมาถามทำไมก็อยากจะทราบรูปร่างหนา้าตาสาสวยแบบนี้มันน่าจะมีคนชอบมากๆเขก็ตอบว่าคนชอบมากแต่มีก็ได้แต่ชอบฉันก็เขาชอบฉันฉันก็ชอบเขาแต่ว่าฉันก็ไม่ชอบให้ลวนลามถึงขนาดนั้นแค่คุยกันคุยได้ แต่ทำอย่างอื่นทำไม่ได้เพราะผิดประเพณีนิยมนี่เคร่งครัดมากคนนี้เก่งจริงหรือเปล่าพีาับอ้าวเนี่ยคุยกับนางฟ้าว่าตองจริงทีนะ่ะกระโดงความว่าถามว่าบาปที่มีความสําคัญของเธอมีอะไรบ้างถ้าที่พูดมามันไม่หนักเธอก็ตอบว่าบาปที่มีความสําคัญอยู่อย่างหนึ่งไม่ถึงกับปรามาสพร,รัตนตระไร แต่ปรามาตนักบวชที่ไม่เคารพในพุทธศาสนาเอาเขาแล้วเอาเขาแล้วนี่ด่าฉันนะเปล่าก็ไม่ทราบนี่นะชักสงสัยก็ถามถึอว่าคําว่าพระรัตนตรยัยเทือบอกว่าพระรัตนตรัยคือหนึ่งพระพุทธเจ้า 2, ำำ 2, สองมาทำคําสั่งสอนองค์สคมเด็จพระสัมมาสัมพ,พุทธเจ้าสามพระอริยสงฺ อย่างนี้คือสามรัตนะแก้วสามดวงแก้วจริงๆไม่มีเสียเป็นของดีมากมีแต่ความผ่องใสแต่นักบวชบางคนไม่เครารพพระพุทธศาสนาอย่างนี้ไม่อยู่ในเกณฑ์รัตนไตรเอาเขาแลว้วเอาเขาแลว้วเออเชื่อใจเต้นตึบตึบตึบตบต,บต,บตึบใหญ่คนนี้แกพูดย,ยังไงวะก็าถามว่าเป็นยังไงแก็ตอบว่าการที่ฉันทําบุญ แกก็นินทาว่าทําไมทําบุญทําไมต้องไปทําวัดนนต์ต้องไปทําวันนี้บุญมันก็ได้ทุกวัดเธอก็ยอมรับว่าความจริงบุญได้ทุกวัดแต่กําลังใจมันไม่พูมันไม่อิ่มใจจึงตั้งใจทําบุญเฉพาะวัดที่มีความเลื่อมใสพระพวกนี้ก็ว่านักบวชพวกนี้ก็ว่าฉันก็เลยไม่ชอบใจเมื่อว่าฉันมาฉันก็ว่ามัง่งตอนฉันจะเริญกรรมาถานแกก็หาว่าบ้า ตอนนี้เจนเป็นหมอดูกแกก็เปล่า่ากาศกับดาวประชาชนว่าจะไปเชื่ออีนี่มันหลอกลวงมันเป็นลูกเจ๊กลูกจีนเนี่ยเขาโทษที่ลืมบอกไปว่าลูกเจ๊กผิวขาวโปรง่งมันเป็นลูกเจ๊กลูกจีนไม่นับถือพุทธศาสนาจริงหลอกลวงแต่ว่าการดูของเธอไม่เก็บเงินไม่เรียกเงินไม่เรียกของไม่เรียกอะไรทั้งหมด ถ้าเขาให้รับไม่มีการกะเก์คนไม่มีตังให้ก็ไม่เป็นไรแต่การดูของทุกคนต้องนำดอกไม้ทูบเทียนมาครบเขียนคำถามห้าข้อทุกคนมานำดอกไม้ทูบเทียนมาแล้วต้องไปบูชาพระพุทธรูปก,ก่อนแล้วจึงจะปยากรอนให้กลงความว่าเธอแนะนำให้คนมีบุญเนคนประเภทนีรบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นบริวาร ระบรรดาท่านทั้งหลายเวลานี้มองดาฬิกามันเหลือเวลาเพียงยีสิวินาทีที่ที่ตั้งไว้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี